สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับแอดมินโรสอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดมินโรสก็เหมือนเดิมเช่นเคย อ่า มีรถมานำเสนอให้ลูกค้าอีกแล้วนะคะ วันนี้ วันนี้เป็นรถอะไรดี เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า จะเอาคันไหนดี จะเอาแจ๊สเหรอ แจ๊สก็เคยนำเสนอไปแล้วเนาะ อ่า รู้สึกว่าจะนำเสนอไปไปหลายคันอยู่นะคะ ตัวนี้ อ่า อ่ะ เอาคันนี้ละกัน อุ้ย สวยจังเลยคันนี้ สีแดงๆ จะถูกจะแพงก็ขอแดงไว้ก่อน <laughs> โอเคค่ะ อ่ะ ถ้าใครที่มองหารถไว้ใช้งานนะคะ ตัวนี้เป็นเก๋ง โอ้หรูเลยทีเดียวนะคะ คันนี้เป็นรถ อ่า HONDA Civic นะคะ เป็นรถ HONDA Civic ปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้ HONDA Civic ปีละ อ่า ปี สองพันสิบแปด ราคาไม่แรงนะคะ เห็นสีแดงๆนี่ราคาไม่แรงเนาะ อ่า เทียบมือหนึ่งได้เลยนะคะ สภาพนางฟ้ามาก คันนี้บอกไว้เลย จัดทรงมาได้สวยมากค่ะ อ่า จัดทรงลงแม็กได้เรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องไป อ่า เสริมเพิ่มเติมอะไรเลย ตัวนี้ อ่า ขับรถออกไปเท่เลย <laughs> อ่า คันนี้นะคะก็เป็นรถ HONDA Civic ปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคาก็ อ่า สามารถทัก inbox ทักแชทเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ ในส่วนเรื่อง อ่า ราคาและเงื่อนไขการผ่อนการดาวน์นะคะ ตัวนี้ อ่า ก็ตอนนี้ก็ อ่า ดาวเริ่มต้นที่ ศูนย์ บาทนะคะ ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถออกรถได้นะคะ อ่า เงื่อนไขเกี่ยวกับอาชีพต่างๆ ก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ลูกค้าเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ นี่ เข้ามาชมรถกันได้นะคะ ตัวนี้สวยมากค่ะ ขอนำเสนอเลย ลูกค้าสอบถามเข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะ ในตัวนี้ นี่เลยค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะคะ ลูกค้าเป็นเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย เนาะ อ่ะ มาดูกันที่ด้านหน้านะคะ ชัดๆกันไปเลย อ่ะ ในส่วนนี้ด้านหน้านะคะ ก็ไฟ เอ่อ ไฟตาคู่หน้านี้ก็ออกแบบมาได้สวยมากเลยนะคะ นี่มีความคมความเรียวได้สวยมาก อ่ะ ถ้ามองดีๆ อ่ะ มองจากด้านหน้านะคะ จะเหมือนตาเหี่ยวเลยเนาะ อ่า แหลมๆหน่อยทาง เอ่อ ตรงปลายนะคะ ตัวนี้ อ่า เหมือนตาเหี่ยว สวยงามมากค่ะลูกค้า อ่า ไฟหน้า ไฟเลี้ยวก็อยู่ในตัวเลยนะคะ นี่ มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะคันนี้ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าตัวนี้จะเป็น อ่า โครเมียมนะคะ ลูกค้าเป็นโครเมียมตัดกับสีดำนะคะ นี่ เอ่อ ก็ คันนี้ออกแบบมาเป็นทรงสปอร์ตนะคะ อ่า สเกิร์ตรอบคันนะคันนี้ อ่า ด้านข้างก็จะมีไฟเลี้ยวติดให้ด้วยหนึ่งตัวนะคะ ทั้งซ้ายและขวานะคะ อ่า แล้วก็ในส่วนของล้อแม็ก แม็กตัวนี้ก็แม็กแท้แม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ของ Honda เลยนะคะ นี่ สวยๆกันไปเลย จัดเต็มจัดหนักกันไปเลยนะคะ ราคาก็จับต้องได้นะคะ ไม่แพงนะคะ ตัวนี้ ทักเข้ามาสอบถามได้ค่ะ อ่า ในส่วนกระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างตัวนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดกับสีดำนิดนึง อ่า แล้วก็สังเกตดีๆ จะมีไฟเลี้ยวติด อ่า ด้านข้างเล็กๆตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ อ่า ขยับมาในส่วนของที่จับเปิดประตูนะคะ ตัวนี้เป็นแบบ อ่า smart key นะคะ ตัวนี้มีปุ่ม smart key ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่จับจะเป็น อ่า สีโครเมียมนะคะ ตัดกับสีแดง อ่า สวยมากค่ะลูกค้า อ่า มีกันสาดให้ด้วยนะคะ ติดกันสาดให้แล้วเรียบร้อยเนาะ นี่ สวยงามค่ะ โอ้ย มองด้านหลังนี่คือแบบสปอร์ตสวยมากหรูมากเลย ใครที่ชอบสีแดงๆแบบนี้ก็เข้ามาชมกันได้นะคะ เข้ามาทดลองขับได้นะคะ ไม่ได้มีค่าใช้จ่าย ไฟท้ายคู่หลังก็สวยงามมากค่ะ อ่า มีไฟทับทิมคู่หลังให้ด้วยนะคะ ซ้ายขวา แล้วก็มีสปอยเลอร์ สปอยเลอร์ด้านหลัง จะทำให้รถดู มีความโฉบเฉี่ยวสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ ในของอ่าสปอยเลอร์ตัวนี้ นี่ค่ะ ในตัวของสปอยเลอร์นะคะ ก็จะมี อ่า ไฟเบรกดวงที่สามให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ อ่า นี่เลยค่ะ ก็จะมีตาสัญลักษณ์ของ Honda ให้ด้วยนะคะ บ่งบอกได้ชัดเจนเนาะว่าเป็นรถ Honda แล้วก็มีอ่าสติกเกอร์ของรุ่นรถนะคะให้นะคะ ที่ท้ายรถ โอเคค่ะไปเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันบ้างนะคะ ว่าจะสวยและกว้างแค่ไหนนะคะ อ่ามาค่ะ เรามาชมอ่าภายในกันบ้างนะคะ ตัวนี้เนาะอ่าเปิดประตูออกมาก็จะเป็นโทนสีดำหมดเลยนะคะ ก็จะมีอ่าโครเมียม ตกแต่งนิดหน่อยนะคะ ขอบประตูอ่ามีสีโครเมียมอ่าตัดกับสีดำนิดนึง เพิ่มความโฉบเฉี่ยวและดูสปอร์ตของตัวรถมากยิ่งขึ้นนะคะ ลูกค้า โอ้โห ใครได้คันนี้ไปนี่คือถือว่า อ่า คุ้มมากนะคะคันนี้ ไมล์ก็แค่หลักหมื่นเองค่ะลูกค้า ไมล์แค่หลักหมื่น เป็นรถบ้านเลยนะคะคันนี้ รถบ้านรถมือเดียวเลยนะคะ อ่า สวยงามค่ะ อ่า อ่า ด้านข้าง ประตูด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็เช่นเคยนะคะ ก็จะมีปุ่มปรับระ อ่า ปุ่มปรับระดับของกระจกนะคะ แล้วก็ปรับ อ่า กระจกมองข้าง อ่า เป็นตัวปรับระดับกระจกมองข้าง แล้วก็ อ่า เลื่อนกระจกทั้งสี่บานนะคะ อืม ปรับระดับของกระจกทั้งสี่บาน อ่ะ ตัวนี้ความพิเศษของรถคันนี้นะคะ ก็จะมีปุ่ม อ่า เปิดประตูหลังอยู่ที่ประตูฝั่งด้านคนขับนะคะ ตรงนี้เลย อยู่ตรงช่องเก็บของตรงนี้นะคะ ตรงนี้ อ่า รถทั่วไปก็จะอยู่ตรงที่ อ่า คอนโซลตรง ตรงนี้นะ ตรง ตรงข้างประตูแบบนี้เนาะ หรือไม่ก็อยู่ตรงนี้ แต่คันนี้มาอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ ออกแบบมาได้สวยค่ะ ตัวนี้ก็เป็นแบบ อ่า ระบบพุชสตาร์ทนะคะ ลูกค้า แค่เรานำกุญแจเข้ามาด้านในก็สามารถกดปุ่มนี้ได้เลย อ่า ช่องแอร์ข้างหน้าก็ออกแบบมาได้สวยค่ะ วันนี้แอดมินก็ไม่ได้เปิดกุญแจให้นะคะ <laughs> รีบค่ะ วันนี้หากุญแจไม่เจอ <laughs> โอเคค่ะ ก็ อ่า พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ คันนี้ อ่า เช่นเคย ก็ สามารถรับวางสายโทรศัพท์ได้จากตรงนี้เลย แล้วก็มีปุ่ม cruise control ให้ด้วยตรงนี้ อ่า ล็อกความเร็ว ใครที่ใช้รถเดินทางไกล ก็ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้ดีค่ะ อ่ะ มาต่อกันที่คอนโซลด้าน ตรงกลางนะคะ ก็จะมีช่องแอร์คู่ให้นะคะ ด้านบน แล้วก็ในส่วนของจอตัวนี้ จอตัวนี้เป็นจอแสดงผลเครื่องเล่นต่างๆนะคะ ในตัวนี้ก็เป็นจอสัมผัสแล้วนะคะ อ่ะ เลื่อนลงมาอีกก็จะเป็น อ่า ปุ่มปรับระดับแอร์นะคะ แอร์ตัวนี้ก็จะเป็นแอร์ออโต้แล้วนะคะ ลูกค้า ก็สามารถกดตรงที่ อ่า ออโต้ตัวนี้นะคะ กดตรงนี้ได้เลย แล้วก็มันก็จะปรับอุณหภูมิให้เรานะคะ อ่า เป็นเกียร์ออโต้เนาะ อ่า เบรกมือ เบรกมือก็อยู่ตรงนี้เช่นเคยนะคะ ตรงนี้ อ่า ไม่ได้อยู่ที่เท้า แล้วก็ไม่ได้ใช้มือดึงเนาะ ตัวนี้ก็จะ อ่า ตรงนี้เลย ก็จะดึงตรงนี้นะคะ อ่า ปลดล็อก หรือล็อก อ่า เบรกก็ปลดดึงตรงนี้ได้เลย อ่า แล้วก็มี มีช่องเก็บของ มีช่องวางแก้วน้ำให้นะคะ ในส่วนนี้กว้างมากค่ะ กับที่พักแขนเนาะ อ่า คอนโซลด้านในก็จะคุมโทนไปด้วยสีดำทั้งหมดเลยนะคะ ในตัวเบาะก็จะเป็นเบาะหนังค่ะลูกค้า เบาะหนังออกแบบมาได้สวยงามค่ะ มีตะเข็บด้ายขาว อ่า ตะเข็บด้ายสีเทานะคะ ไม่ใช่ด้ายขาว ตรงกลางก็ อ่า สามารถระบายอากาศได้ดีนะคะ เบาะหนังดูแลง่ายค่ะลูกค้า อ่า เดี๋ยวดูด้านหลังกันด้วยนะคะ ด้านหลังก็ อ่า มีความกว้างนะคะ ลูกค้า ข้างหลังนี้ก็สามารถนั่งได้ สามถึงสี่ คนก็ ก็ได้นะคะ ตัวนี้กว้างมากก็เป็นเบาะหนังสีดำเหมือนกัน มีสายเบลให้นะคะ เข็มขัดนิรภัยให้นะคะ อ่า โอเคค่ะ สำหรับ Civic สีแดงคันนี้ลูกค้าท่านใดสนใจก็อย่าลืมทัก inbox สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ สวยงามค่ะ อ่า นี่เลย ใครได้ไปนี้ถือว่าคุ้มเลยนะคะ อ่า ก็อย่าลืมนะคะ หากมองหารถใช้งานอยู่เนาะ อ่า ก็สอบถามกันเข้ามาได้เลย อาจจะทักแชทจะ inbox หรือจะเข้ามาดูรถได้ที่บริษัทก็เข้ามาได้นะคะ ตัวนี้ก็สามารถเข้ามาทดลองขับได้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ลูกค้าก็เข้ามาได้เลย อ่า เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคา ต้องคิดถึงเราที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินโรสก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ